เราอยู่กับลมหายใจเข้าออกลมไม่ใช่เฉพาะอากาศที่เข้าออกทางจมูก ต้องบอกว่ามันธาตุอันหนึ่งในร่างกายของเรา และธาตุลมนั้นมีทั่วตัว แล้วก็ทำความรู้สึกให้มันทั่วตัว แต่ที่นี้อยู่ที่นี่ก็ต้องมีเหตุมีผล ไม่งั้นจิตก็จะเที่ยวตามธรรมดาของมัน เราก็ชี้เหตุชี้ผลด้วย ความคิดถึงระยะยาว ว่าคนที่มีจิตใจที่อบรมดีแล้วเป็นคนเรียบร้อยไม่ได้สร้างความทุกข์ให้ใครๆไม่ได้สร้างความทุกข์ให้ตัวเอง เป็นผู้ที่รอบคอบ นี่เรียกว่าเหตุผลในระยะยาว แต่ต้องมีเหตุผลในปัจจุบันทันตาด้วย ก็ไม่งั้นไอ้ส่วนในใจของเราที่ชอบต้องการความสุขเร็วๆมันจะไม่พอใจจะหาเรื่องที่จะหนีเที่ยว เพราะฉะนั้นมีเหตุผลในปัจจุบันคือทำลมให้สบาย เข้าก็สบายออกให้สบายพยายาม สำรวจดูว่าตรงไหนในตัวของเรา มันจะซาบซึ้งที่สุดในเรื่องของลม และลมแบบไหนมันจะ ถึงใจ แล้วก็สำรวจดูให้รู้ ก็มีคนมาถามว่า กำหนดลมหายใจทำไมเวลาตายกรรมฐานก็จะหนีจากเรา เราก็จะว่าไว้ก็ไม่ว่าไว้เวลาเราศึกษาเรื่องของลมเราศึกษาเรื่องของจิตใจไปในตัวด้วย เวลาอยู่กับลมต้องมีวจีสังขารก็ใจที่พูดกับตัวเองมันพูดแบบไหนพูดเรื่องอะไร เราควบคุม เสียงพูดในจิตใจของเราได้ไหม ถ้าว่าจะอยู่กับลมก็ต้องควบคุมให้ได้ และมีจิตสังขาร คือสัญญากับเวทนา สัญญานี่มีอิทธิพลมาก เราสร้าง สัญญาไว้ เช่นสร้างสัญญาเกี่ยวกับลมหายใจเข้าออก สร้างแบบหนึ่งเช่น ให้นึกถึงว่าเรามีแค่จมูกมีสองรูเท่านั้นเองที่ลมต้องเข้าต้องออก ถ้าคิดอีกอย่างหนึ่ง ตัวของเรามีขุมขนลมเข้าออกได้ทุกขุมขน พอเรายึดสัญญาอันไหนไว้มันจะดีกว่ากัน ทำไมนึกพิจารณาว่าสัญญานี้มีอิทธิพลมากแก่การหายใจของเรา มันก็เปลี่ยนได้ ถ้าเราเปลี่ยนสัญญาไป และเรื่องอื่นในโลกมันจะไม่ผิดจากนั้น หมายความว่าถ้ามีสัญญาแบบไหน ทำให้ทะเลาะวิวาทกันสัญญาแบบไหนได้มีความสามัคคีกัน เหตุการณ์อันเดียวกันแต่สัญญาของเรามันจะเปลี่ยนเหตุการณ์ได้ เราต้องระวังจิตใจของเราเมื่อระวังจิตใจของเราดีดีด้วยชีวิตในชีวิตประจำวันพอถึงเวลาเจ็บเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาใกล้จะตายแล้วก็ควบคุมจิตใจของเราจะได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นกำหนดลมมันไม่ใช่ได้เฉพาะลมมันได้จิตใจของเราด้วย เพราะฉะนั้นเห็นความสำคัญของงานอันนี้ เราจะได้ทำด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใส และผลก็จะต้องเป็นที่พึงพอใจได้